ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ กับการเปิด SSR SP กันนะฮะ ทุก patch <laughs> เกลือทุก patch มาแล้ว patch นี้ไม่รู้จะมีหวังอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวมาลองนะ อันนี้ผมเก็บแต้มมาได้ประมาณ 6 ล้านแล้ว แต่ว่าซื้อของไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแวะดูนิดนึงว่าซื้ออะไรไปบ้างนะครับ หลักๆก็เหรียญนะไอตานะครับ ตัวละครใหม่ลูกะนะครับ ซื้อหยก ซื้อ EXP นะครับดองไว้เยอะมากตอนนี้แบบเกลื่อนมากนะครับ ที่ซื้อประมาณนี้ อันนี้คือที่ซื้อไปก่อนนะ แล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้างจะต้องการเพชรนะครับ ต้องการหยกแดง ก็เลยมาเหมาไอ้กล่องตรงนี้นะครับ อ้าว กล่องไปไหน กล่องหมดแล้ว นี่ไง เหมากล่องหยกซะหมดเลยนะครับ ก็เปิดไปได้ปึ๊ดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดอันนี้กัน มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร เดี๋ยวมีก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวมาเดากันหน่อย มีใครคิดว่าผมจะได้ตัวละครใน patch ของปีนี้ออกบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยออกเนาะ นานๆทีจะออกแบบใกล้ๆนะครับ แต่ก็ไม่คาดหวังหรอก มาดูกัน มึบ น้องเซน ก็ดีใจอยู่นะ แต่มันซ้ำอะเนาะ ซ้ำเยอะแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ น้องลูกาตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนั่งทำให้นะครับ ตอนนี้ตัวละครตอนนี้ที่ผมมีอ่ะ จะมีเหลือแค่ตัวเนี้ย คู่พี่น้องนะครับ ซึ่งไม่พอแน่นอนนะฮะ ส่วนน้องลูกะนะครับ ได้มาพอดีละ เรียบร้อยเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็จริงๆไม่มีอะไรที่ต้องเปิดละนะครับ 120 การันตีที่ 120 นะ เนี่ย 120 ก็คือได้แน่นอน ถามว่าได้อะไร อุ๊ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือผมต้อง อ๋อ ได้จากตรงนี้เหรอ โอเค ผมก็ว่าทำไมมันปลดไม่ได้ อ๋อ ต้องมาเล่นตรงนี้ใช่ไหม ใช้น้องลูกะ โอเค skill up skill ถึง 12 ก็คือปลดประวัตินั่นแหละ โอเค ก็คืออันนี้เราจะได้จากการเปิดยันนะ เดี๋ยวขออันนี้ไว้ขอคำนวณนิดนึงนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ มันจะได้ 1 อันตรงเนี้ย มันต้องเก็บ 5 ชิ้นใช่ไหม 1 อันจากกิจกรรมนะครับ ในร้านค้า 1 อัน แล้วก็สุ่มนะครับ ทุกๆ 100 ป่ะ ตรง 100 ตรงเนี้ยได้อันหนึ่ง ก็กลายเป็น 2 อันแบบ 2 อันแบบฟรีนะครับ แล้วก็ 120 ได้ 3 อันนะครับ ทุกการันตี 40 จะได้ 1 อันนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยเห็นป่ะ 40 เปิด 60 ได้ SSR SP เปิด 40 ได้ 1 ชิ้นสแตมป์เห็นป่ะนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าการันตีที่ 120 พอดีนะครับ คนที่จะเปิดประมาณนี้ ส่วน พวกมิกุนะครับ กับ2พี่น้องนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ย นะฮะแต่ว่าของ2พี่น้องนี้น่าจะการันตีที่ประมาณเท่าไหร่นะ160ไหม เออ เพราะว่า100มีป่ะ100มีเศษไหม100ไม่มีแปลว่าการันตีที่200อันนี้การันตีที่200นะครับ ประมาณนี้แล้วตัวละครก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับใครที่จะเปิดรีบๆเปิดนะเหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ6วันเนาะอาทิตย์หนึ่งนะครับสู้ๆได้อยู่แล้วแหละ นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ